ใช่มันจะเป็นแดงสอง ดับเบิลยู ห้าสอง ตัวหน้าไม่ค่อยเป็นเจ๊งก็คือมันเจ๊งเลยไฟมันจะไม่ออกอย่างนี้แหละ เพราะไฟมันจะต้องออกไปจ่ายที่หัวเทียนใช่ไหม ไฟไฟมันแถวหลัง ถ้ารั่วมันจะออกข้างๆเลย เพราะไฟมันไปจ่ายหัวเทียนไม่เต็มไง บางทีที่เครื่องที่เดินไม่ดีอ่ะไอ้ตัวเนี้ยส่วน โอเค แต่ถ้าตัวนี้จะละหนึ่งตัว จะออก แต่ทีนี้ไฟมันไปจ่ายหัวเทียนไม่เต็ม มันออกข้างหมดแล้ว
ยังง่วงเลย ทดสอบการขับขี่นะครับ รถยนต์ Honda Jazz นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ไอ ดี เอส ไอ แปด หัวเทียน นะครับ ก็อาการเป็นยังไง เดี๋ยวให้พี่เขาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งตรงไปอีกพี่ เมื่อเช้าเป็นไงอาการที่มา
อาการมันกระตุกครับ
กระตุก กระตุกยังไง
กระตุก เครื่องสั่น
อ่า
รอบเร่งไม่ขึ้น
ลองดูนี่
ครับ แล้วก็ออกตัวนี่ก็วูบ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 สั่นตลอดเวลาจอด
เวลาจอด
เวลาจอดติดไฟแดงก็สั่นทั้งคัน
ครับ
รอบก็จะตก
ครับ
แล้วมันเวลาเข้าเกียร์เดินหน้ามันก็จะดังเกียร์มันก็จะสั่น
สั่น
กึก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 ใช่
มีดังเสียงแบบแก๊กแก๊ก
ใช่ใช่ครับ
ก่อนถึงอู่ใหญ่ยนต์สองชั่วโมงแวะปั๊ม
แล้ว แวะปั๊ม
เป็นไงบ้าง
จอดชั่วโมงนึงอะกว่าจะมาได้ไม่ยอมมาครับผม
จอดชั่วโมงหนึ่งเข้าเกียร์ดีแล้วไม่ไป
ใช่ครับจอดขับเกียร์ดีไม่ไป
ไม่ไป
เออ
ทั้งทที่รถก็ไม่ได้ไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไรนะไม่ได้ใส่เกียร์ว่างไม่ได้ดับเครื่องก็คือสตาร์ทเครื่องรันไว้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ก็ไม่ยอมไป
ไม่ยอมไป
แล้วพอลองเข้าเกียร์ถอยก็ดังเหมือนเดิม
ดัง
ก็ดังดัง
เข้าไหมเกียร์เข้าไหม
เกียร์เข้าเกียร์ก็ไม่เข้ามันก็ไม่ไปเหมือนเดิม
แก้แก้แก้แต่ไม่เข้า
แก้แก้เหมือนเดิมอ่า
อืม อาการนี้ก็หนักหนาสาหัสเลยนะ
อ่า
อ่าตามภาษา นะครับแล้วก็ ถ้าเจอช่างเจออู่ก็คงจะวิเคราะห์ว่า ยกเกียร์
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เอารถไปทำที่ไหนมาก่อนปะ
ไปทำอู่แถวบ้านครับ
เขาทำอะไรบ้าง
ทำเปลี่ยนหัวเทียน
หัวเทียน
ใช่ครับเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็
เจอกี่หัว
เปลี่ยนไปแปดหัวครับ
แปดหัว
แปดหัวแล้วก็ทำถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์อ่า
ใช่ครับแล้วก็เช็คล้างหัววาล์วล้างอะไรหมดทุก
ล้างปีผีเสื้อ
ใช่ครับ
อ่า
ก็ก็ยังไม่หายเหมือนกันครับ
ต้องวิ่งอ่า ยังไม่หายเหมือนกัน
ยังยังไม่หายโดนก็โดนไปหกพันหกพันกว่าหกพันกว่าครับ
หกพัน หกพันกว่า
ใช่ครับ
ไม่หาย
ไม่หายครับ
อ่าตอนนี้รถเราก็วิ่ง อ่าเจ้าของรถไปวิ่งมาแล้วหนึ่งรอบ ผมไปวิ่งมาแล้วหนึ่งรอบ
ครับผม
อันนี้รอบที่สาม นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกันเพราะว่าเครื่องยนต์น่าจะมีความร้อนพอที่กับ ตอนที่เดินทางมาจากนครปฐมแล้ว เดี๋ยวเราจะทดสอบนะฮะเดี๋ยวเราจะจอดรถกัน แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังอ่าข้างหน้านะครับ ซ้ายมือครับ จอดเลยป้ายไปนิดนึงจอดเลย นะครับโอเคจอดเปิดไฟหมากไว้ด้วย อ่าโอเคนะครับจอดรถนะครับ นะครับอ่าโอเค เปิดหมากยังเปิดไฟพามานะครับเข้าเกียร์ว่างครับ อ่าเดี๋ยวเราทดสอบเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับดูรถก่อน ว่างไหมข้างหลัง อ่า เบรกไว้เบรกไว้ครับเบรกไว้ นะครับเข้าเกียร์ N ครับเกียร์ว่าง นะครับเข้าเกียร์ถอยแล้วเบรกไว้ มีเสียงแก๊กไหม
ไม่มีครับ
เกียร์เข้ายัง
เกียร์เข้าแล้วครับ
ปล่อยเบรก อ่าดูจากตรงนี้ได้นะครับพอปล่อยเบรกปุ๊บรถไหลเลยเบรกครับ เข้าเกียร์ว่างครับ เข้าเกียร์ว่างเหยียบเบรกไว้นะฮะ เข้าเกียร์ D ครับ เหยียบเบรก เกียร์เข้ายัง
เข้าแล้วครับ
รู้สึกดึงแล้วใช่ไหม
ครับผม
ปล่อยเบรกสิรถไปไหม โอเคขับต่อเลยครับไปเลย จากเมื่อเช้ากับหลังที่ได้รับการดูแลจากใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยรถแตกต่างเยอะไหม
แตกต่างกันเยอะครับ
แตกต่างยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
แตกต่างเยอะมาก แตกต่าง ตอนแรกๆอ่ะมันจะเครื่องมันจะสั่นจอดปุ๊บเบรกปุ๊บมันจะสั่นทันทีรถจะสั่นทั้งคันเลยครับ
อ่า ครับ
พอมาถึงใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็คือว่าเครื่องปกติมาลองปุ๊บปกติ ลองแล้วมันจะไม่มีเครื่องสั่นไม่มีอะไรเลยครับ
อัตราเร่งเป็นไง
เครื่อง อัตราเร่งดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ใช่
นะครับวันนี้เราได้ยกเกียร์ไหม
ไม่ได้ยกครับ
ไม่ได้ยก
ใช่ครับ
เขาทำอะไรไปบ้าง
เขาก็ มีล้างผีเสื้อครับล้าง ผีเสื้อแล้วก็เปลี่ยนไอ้แท่น แท่นอะไรแท่น
เป็นยางแท่นเครื่อง
ใช่ครับ
เป็นยางแท่นเครื่องแล้วก็ดูชุดในเรื่องของ
ใช่ครับแล้ว
solenoid O-ring
ใช่ครับ
เช็คคอยไฟหัวเทียน
ครับผม
นะครับก็ดำเนินการ set up ระบบวาล์วใหม่ calibrate เครื่องยนต์ calibrate เกียร์ทดสอบการขับขี่นะครับใส่สารเสริมประสิทธิภาพ นะครับ รอบรอบสองที่กำลังจะออกมา ถอยหลังแล้วเกิดจากการสั่น
ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้รู้ยังเกิดจากการสั่นจากอะไร
อ่าเกิดจากการสั่น
เกิดจากเซ็นเซอร์ท่อไอเสีย
ใช่ใช่
นะครับเพราะเรามีการเคลือบบ่าวาล์วนะครับก็ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่บางทีจังหวะที่ เราเราถอยหลังออกมาอาจจะตกใจนิดนึงเอ๊ะทำไมมันเป็นไงเพราะว่าตัวเคลือบบ่าวาล์วตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยที่จะเข้าไปเคลือบในระบบ วาล์วคือบ่าวาล์วให้มันแข็งขึ้นให้ระบบ วาล์วเนี่ยปิดได้สนิทขึ้นนะครับแต่มันต้องใช้แรงอัดกับแรงจุดระเบิด นะครับเข้ามาในในการ ทำปฏิกิริยานะครับระหว่างน้ำยาแล้วก็สารเสริมประสิทธิภาพนะครับกับบ่าวาล์วนะครับเพื่อสับเข้าไปนะครับมันเลยมีควันออกมา พอมีควันออกมาในช่วงของท่อเสียมันก็เลยมีการ คำนวณจับนะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ก็จะคำนวณในเรื่องของอากาศคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ที่ไหลออกมานะครับรถก็เลยมีอาการกระตุกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับออกอีกรอบมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ปกติ calibrate ใหม่เช็คตรวจสอบก็ไม่มีอะไร นะครับ ก็ทำงานปกติ อ่า เดี๋ยวเราจอดอีกรอบหนึ่ง เข้าซ้ายที่กว้างๆหน่อย นะครับ ทดสอบทำไมเราต้องทดสอบแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าของรถเองเนี่ยสบายใจด้วยในการใช้งาน นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปก่อนที่จะขึ้นเนินตรงนั้นเดี๋ยวเข้าซ้าย นะครับ เราจะเข้าเกียร์ถอยหลังกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ ทดสอบว่าจะมีเสียงไหมนะครับรถจะ มีอาการเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเข้าซ้ายลงลง เลยไปหน่อย นะครับเดี๋ยวเราทดสอบกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับ การถอยหลังนะครับอ่าโอเค เกียร์ถอยครับ เข้ายัง
เข้าแล้วครับ
อ่า เข้านิ่มขึ้นไหม
นิ่มขึ้นครับ
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกอะไรครับ
ไม่รู้สึกเลยเอาเดินหน้าครับ เข้ายัง
เข้าแล้วครับ
ปล่อยเบรก อ่ารถไปนิ่มเลย อ่าโอเคเหยียบเบรกครับเข้า parking เข้าเกียร์ P ครับ เข้าสุดเลยครับเข้า P เลยครับ ดับเครื่อง สตาร์ทเครื่องครับ รถ ติดง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้น
ไฟมีรูปไฟรูปเครื่องโชว์ไฟอะไรที่เป็นไฟเตือนโชว์ไหมฮะบนหน้าปัด
ไม่โชว์ครับ
ไม่มีแล้วนะครับเกียร์เข้าปกติไม่มีไฟกระพริบในส่วนของเกียร์ นะครับอ่าเข้าเกียร์ถอยหลังครับ เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ครับผมเข้าเกียร์ N ครับเกียร์ว่าง ครับเข้าเดินหน้าครับ โอเคครับเดินทางครับ ยิ้มยิ้มกลับบ้านได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ จากนครปฐม
ได้ครับมาตั้งแต่ตีสามแล้วเนี่ย
ตื่นตีสาม
ใช่ครับผมมารับแฟนที่วังเสร็จปุ๊บก็ต้องดิ่งวันนี้ต่อครับ
อืมวิ่งยาวเลย
แต่เดี๋ยวใช่ครับผมเดี๋ยวขากลับก็แวะอินบุรีแป๊บหนึ่ง
ครับ
หาแม่แล้วก็กลับนครปฐมครับ
อันนี้วางแผนได้เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ารถคันนี้ก็คือใช้งานเนาะ
ครับ ผมเสียสละมาก็เพื่อจะมาทำรถนี่ครับอู่นี้เลยครับโดยตรง
คือตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาเลยครับ
ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งมานานแค่ไหน
ก็ติดตามมา ก่อนที่จะออกรถคันนี้ครับ
ดูมาก่อน
ดูมาก่อนครับ ดูมาก่อนแล้วผมผมมาชอบรุ่น Honda Jazz นี่ด้วยครับ
อืม
รุ่นตัวสองพันเจ็ดนะ
ครับ
แล้วผมก็ติดตามอะไร อู่นี้มานานแล้วครับอู่ติดตามมาตั้งแต่ผมมีมาด้า มาด้าตัวรุ่นฟอร์ดครับไฟตาฟอร์ดครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วผมก็ติดตามมาตลอด
ก็ติดตามใหญ่ยนต์มาจูนนิ่งมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็มารักษาโรค เพราะว่าอันนี้เป็นโรคประจำตัวของ Honda
ครับผม
นะครับก็เรียบร้อยกลับบ้านแบบยิ้มๆอ้าวฝากถึงสมาชิกเลยครับที่ใช้รถรุ่นเดียวกัน
อ่าฝากถึงสมาชิกที่ใช้รถรุ่นรถรุ่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดอาการเครื่องสั่น เกียร์ดัง มาหาอู่ใหญ่จูนนิ่งได้นะครับ
เอาแบบเอาแค่นั้นเลย
ครับผม
ทีเดียวจบ
ครับที่เดียวจบ
one stop service
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าปั๊มยูเทิร์นกลับบ้านนะครับก็ ส่งกลับบ้านเลยดีกว่านะครับก็ฝากนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับสามารถเข้าไปที่ไลน์แอดได้นะครับของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเพจนะครับ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็สามารถเข้าไปพูดคุยเข้าไป สอบถามหรือไปดูนะครับเกี่ยวกับโพสต์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับรถยนต์นะครับปัญหาของรถยนต์หรือว่าจะไปฝากโพสต์ไว้ก็ได้นะครับ ว่ารถยนต์มีอาการลักษณะแบบนี้เนี่ย จะแก้ไขเบื้องต้นยังไงจะทำยังไงก็สามารถเข้าไปได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่นะครับ ก็เข้าไปที่เฟซธงชัยเจริญสุข นะครับ ก็สามารถพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่ได้นะครับ หรือโทรมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ทั้งสาขาอำเภอตาคีแล้วก็สาขาภาคตะวันออกจังหวัดระยองนะครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ฝากสำหรับท่านที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ช่วงนี้ก็ หน้าฝนแล้วนะครับ เดินทาง นะครับ ก็ตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำหม้อน้ำมีการเปลี่ยนไหมนะครับ แล้วก็ระบบเบรกนะครับ ก็ตรวจสอบนะครับ ก่อนเดินทางทุกครั้งสำคัญที่สุดนะครับ การปัดน้ำฝนนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูด้วย นะครับ เดี๋ยวฝนตกมาปัดมองไม่เห็นทางเกิดอันตรายอีก นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ในเรื่องของหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ คูลแลนต์นะครับ ก็คือน้ำยาหล่อเย็นนั่นเองนะครับ ควร จะเปลี่ยนนะครับ ทุกๆหกเดือนนะครับ บางคันเติมแล้วเติมเลยนะครับ อนาคตก็อาจจะเป็นหม้อน้ำตันนะครับ ก็ฝากสำหรับการดูแลรถด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ พร้อมส่ง Honda Jazz ไอ ดี เอส ไอ กลับนครปฐมครับ สวัสดีครับ